มาดูวิธีการสังเกตว่า กิ่งที่เราทาบติดหรือไม่ให้มาดูอย่างนี้ครับ อันดับแรกเลยนะท่านต้องรดน้ำสม่ำเสมอนะปัจจัยแรก ทั้งตัวต้นพันธุ์แล้วก็ต้นต่อของต้นของมะขามเปรี้ยวนั่นเองที่สองนะครับ อายุต้อง สี่สิบห้า วันขึ้นไป หมายถึงว่าเราลงมือทาบแล้วก็นับไป สี่สิบห้า วันขึ้นไปนะครับ แล้วประการต่อมาครับท่านขูดดูตรงนี้นะฮะ ตรงต้นตอมะขามเปรี้ยวที่เรานำมาทาบนี้ยังเขียวอยู่ไหมนะครับ ถ้ายังเขียวอยู่ก็โอเค ผ่านไปต่อมา ให้ท่านสังเกตตรงนี้ครับว่ามีลักษณะปูดบวมไหม มันจะมีลักษณะปูดบวมเหมือนมันเจริญน่ะ มันเปล่งออกมา และอันดับต่อมาครับ สมมุติว่าเราผมผมทาบนะ เราทาบกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันความเสี่ยงมันสูงถ้าตัดไปนะ แม้จะต้นนี้ไม่ตายมีบวมบ้างนะฮะตัดเตือนแล้วนะ ควันเตือนแล้ว แต่ตัดออกไปตายก็มีครับ เพราะนั้นเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงท่านจะต้องมาทาบใหม่ นะวิธีการก็คือเสริมใหม่เลยนะเอาชัวร์ๆนี่เอาติดหรือไป ติดหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับ ท่านก็เล่นมาทาบใหม่เลยเนี่ย ทาบกิ่งนี้ทาบกิ่งนี้ไอ้นี่ก็เก็บไว้ก่อนนะ เอาแบบนี้ชัวร์ๆนะครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งเดียวอย่างนี้นะครับ กิ่งเล็กเนี่ย ท่านตัดเลย นะเสียหายน้อย แต่ถ้ากิ่งใหญ่ท่านต้อง ต้องบริหารจัดการความเสี่ยงครับ ประมาณนี้ครับ